สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ถล่มอย่างหนักหน่วง รถถังเทพและอาวุธหนักของยูเครนถล่มฐานที่มั่น และชีวิตทหารรัสเซียดับสยองคาฐานจำนวนมาก และกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพทำลายโรงงานผลิตกระสุนโรงไฟฟ้า และคลังน้ำมันของประเทศรัสเซียหลายแห่ง เสียหายยับเยินแตกกระจาย และกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพ เล่นงานยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียจากรถถังเทพ กลายเป็นเครื่องพ่นไฟดีนี่เอง และปูตินกลัวตายจับผู้บัญชาการกองพลของทหารรัสเซีย และตั้งข้อหาฉ้อโกงอย่างหนัก เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบ ระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตย และกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรก เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนะครับได้ทำลายล้างผู้รุกรานอย่างทหารรัสเซียของเผด็จการปูตินอย่างหนักหน่วงนะครับ โดยฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพยูเครนหน่วยกองพลจู่โจมทางอากาศที่ 95 นะครับ ได้ทำการจัดการทหารรัสเซียผู้รุกรานที่อยู่ในพื้นที่แนวหน้าการรบนะครับ ในเขตชานเมืองตะวันออกของเขตพลีนิฟที่นะครับ ทิศทางทอเรสนะครับ ในภาคตะวันออกของยูเครนที่มีฉากการสู้รบที่กองทัพยูเครนนั้นได้ใช้อาวุธหนักทั้งรถถังและการโจมตีด้วยโดรนพลีชีพรวมถึงปืนใหญ่ด้วยนะครับพี่น้องถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของทหารรัสเซียผู้รุกรานซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้ครับพี่น้องที่มีการระบุว่ามีทหารรัสเซียประจำการอยู่นะครับและมีฉากการสู้รบที่ทหารรัสเซียถูกปลิดชีพแบบสยองหลายฉากด้วยกันนะครับแต่แอดมินก็ต้องตัดออกไปนะครับเพราะว่าติดเนื้อหารุนแรงของ YouTube แต่ก็แสดงให้เห็นว่าทหารรัสเซียผู้รุกรานนั้นถูกปลิดชีพด้วยมือของอาวุธหนักของกองทัพยูเครนทั้งโดรนพลีชีพรถถังและการยิงด้วยปืนใหญ่ถล่มทหารรัสเซียใส่ไม่ยั้งจนทำให้ดับสยองคาฐานหลายจุดด้วยกันนะครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องตำแหน่งที่ทหารรัสเซียผู้รุกรานมาประจำการเพื่อรุกรานประเทศยูเครนนะครับสุดท้ายก็ชะตาขาดเป็นได้แค่เศษเหล็กเศษปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศยูเครนโดนซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องที่เป็นฉากการสู้รบที่ดุเดือดเลือดพล่านมากนะครับและฉากการสู้รบก็มีทั้งการใช้รถถังเทพของกองทัพยูเครนเล่นงานทหารรัสเซียด้วยนะครับพี่น้องที่มีการระบุตำแหน่งของทหารรัสเซียผู้รุกรานอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับที่มีตำแหน่งที่ทหารรัสเซียผู้รุกรานนั้นได้บุกเข้าไปในพื้นที่บ้านแห่งนี้เพื่อเป็นฐานการปฏิบัติการทางทหารนะครับเพื่อเล่นงานทหารยูเครนแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับเมื่อทหารยูเครนนั้นได้มีรถถังเทพของพวกเขาครับมาเล่นงานมาจัดการทหารรัสเซียผู้รุกรานนะครับพี่น้องซึ่งมีเกราะที่หนากว่าฐานที่มั่นของรัสเซียแน่นอนและรถถังเทพของยูเครนนั้นก็ได้ทำการยิงแบบซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้ครับพี่น้องส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีอีกแล้วนะครับจากกระสุนปืนใหญ่รถถังของยูเครน ยิงใส่ตำแหน่งของฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียจนทำให้ควันฟุ้งกระจายเลยครับพี่น้องสัตตึมสัตตึมแบบนี้ครับพี่น้องสะใจกองเชียร์น่าดูนะครับที่ทหารยูเครนสามารถใช้รถถังเทพของพวกเขานะครับกำจัดทหารรัสเซียผู้รุกรานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับสามารถกำจัดทหารรัสเซียที่ถึงแม้ว่าจะมีฐานบังเกอร์อยู่ในบ้านเหล่านี้อยู่ในฐานเหล่านี้แต่สุดท้ายก็ชะตาขาดอยู่ดีนะครับถูกกองทัพยูเครนยิงด้วยกระสุนปืนใหญ่รถถังสัตตึมสัตตึมแบบนี้ใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับจนทำให้ทหารรัสเซียจำนวนมากกลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศยูเครนต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองนะครับเพราะว่าอยู่ดีว่าดีมารุกรานเขาก่อนช่วยไว้ได้สุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนั้นได้ใช้โดรนพลีชีพคามิคาเซ่นะครับถล่มบริเวณโรงงานผลิตดินปืนกระสุนนะครับที่ระบุว่าเป็นโรงงานดินปืนชื่อโรงงานตัมบอฟนะครับที่ถูกกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพคามิคาเซ่มาโจมตีเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาหรือเมื่อวานแล้วนะครับพี่น้องที่มีภาพวิดีโอปรากฏว่าโดรนของยูเครนนั้นพุ่งชนโรงงานดินปืนดังกล่าวจะทำให้เกิดระเบิดซัดตึ้มออกมาเลยครับพี่น้องส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีอีกแล้วและคาดว่าทำให้โรงงานผลิตดินปืนดังกล่าวนั้นเสียหายหนักแน่นอนนะครับและยังมีภาพเหตุการณ์ที่โดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนถล่มทำลายอีกหลายตำแหน่งของทหารรัสเซียนะครับที่ระบุว่าเป็นทั้งโรงไฟฟ้าและคลังน้ำมันของประเทศรัสเซียนะครับที่ชอบเติมน้ำมันให้กับกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินในยานพาหนะไปรุกรานยูเครนนะครับสุดท้ายก็เป็นเป้าโจมตีของกองทัพยูเครนได้ส่งโดรนพลีชีพคามิคาเซ่นะครับมาทำการโจมตีบริเวณดังกล่าวเพื่อตัดการส่งกำลังบำรุงนะครับที่กองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินชอบเอาน้ำมันเหล่านี้ไปเติมยานพาหนะของตนเองเพื่อไปรุกรานยูเครนนะครับสุดท้ายก็เป็นที่หมายหัวหมายตาต้องใจของกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพบินมาอย่างไกลนะครับจากแนวหน้าถล่มโจมตีใส่พื้นที่ดังกล่าววันในที่สุดรวมถึงโจมตีโรงไฟฟ้าของประเทศรัสเซียด้วยนะครับเพื่อเป็นการตัดการส่งกำลังบำรุงอีกทางนะครับพี่น้องที่โรงไฟฟ้าก็มีส่วนในการส่งกำลังบำรุงให้กับกองทัพรัสเซียรุกรานยูเครนนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่รถถังรัสเซียแปลงร่างอีกแล้วนะครับรุ่น T-72 ของกองทัพรัสเซียนะครับแปลงร่างจากรถถังเทพกลายเป็นเครื่องพ่นไฟนะครับเมื่อถูกโจมตีจากโดรนพลีชีพคามิกาเซ่ของยูเครนนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ถูกโจมตีเสียหายหนักไปแล้วรอบนึงนะครับแต่กองทัพยูเครนยังไม่มั่นใจนะครับว่ารถถังคันนี้ยังใช้งานได้หรือไม่นะครับและจะต้องทำการให้มั่นใจว่าไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปจึงส่งโดรนพลีชีพคามิกาเซ่บินไปถล่มโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องเพื่อกำจัดรถถังคันนี้ไม่ให้มาเล่นงานทหารยูเครนในพื้นที่แนวหน้าการรบได้ต่อไปนะครับและหากมีทหารรัสเซียอยู่ในรถถังคันนี้ก็น่าจะทำให้ทหารรัสเซียดับสยองกับรถถังเทพของพวกเขาไปด้วยนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่กองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพมาโจมตีแล้วนะครับและทำให้เกิดกลุ่มควันออกมาจากป้อมปืนรถถังและสุดท้ายก็แตกกระจายสัตตึ้มแบบนี้เลยครับพี่น้องเกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากป้อมปืนรถถังเทพ T-72 ของกองทัพรัสเซียคันนี้นะครับจากรถถังเทพกลายเป็นเครื่องพ่นไฟดีๆนี่เองนะครับจากการถูกโจมตี ด้วยอาวุธราคาถูกของกองทัพยูเครนอย่างโดรนคามิคาเซ่ของยูเครนนะครับทำลายใส่ไม่ยั้งจากรถถังเทพกลายเป็นเครื่องพ่นไฟ หรือกลายเป็นรถถังปิ้งไก่ไปดีนี่เองนะครับพี่น้องจากการระเบิดของกระสุนปืนจากรถถังที่อยู่ในป้อมปืนรถถังงานนี้ ไม่สามารถนำมาเล่นงานทหารยูเครนได้ต่อไป กลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในประเทศยูเครนต่อไป จากการที่มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวนะครับ และข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่จะเรียกได้ว่าเผด็จการปูตินผู้นำรัสเซียกลัวตายก็ว่าได้นะครับ เมื่อได้สั่งศาลทหารจับกุมพันเอกอาเทมโกโลดิลอฟนะครับ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้บัญชาการกองพลจู่โจมทางอากาศที่ 83 ของกองทัพรัสเซียนะครับ โดยงานนี้เขาถูกจับกุมเป็นระยะเวลามา 2 เดือนแล้วนะครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร แต่รายงานข่าวรายงานไว้ว่าเป็นการยัดข้อหาเขานะครับ ในการระบุข้อหาเขาว่าเขาได้ทำการฉ้อโกงครั้งใหญ่ว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องฉ้อโกงภายในกองทัพรัสเซียนะครับ หลังจากที่เผด็จการปูตินสั่งให้เขาเป็นผู้บัญชาการกองพลจู่โจมทางอากาศที่ 83 แต่เขากลับฉ้อโกงนะครับฉ้อโกงงบประมาณของกองทัพรัสเซียส่งผลให้เผด็จการปูตินไม่พอใจสั่งศาลทหารลงโทษเขาจับเขาไปขังคุกไว้ในที่สุดนะครับ แต่คาดว่าคงไม่เป็นข้อหาแค่นี้แน่นอนครับพี่น้องคาดว่าน่าจะมีมากกว่านั้น หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการจะดื้อดึงขัดขืนต่อเผด็จการปูตินหรือเปล่าก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเผด็จการปูตินจับผู้นำทางทหารระดับสูงแบบนี้อยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีท่าทีที่จะตุกติกและไม่เชื่อฟังคำสั่งเผด็จการปูตินนั้น ก็จะทำการทำร้ายหรือจับกุมมาลงโทษต่อไปแบบนี้ครับพี่น้อง หรือบางครั้งก็มีการลอบสังหารก็มีนะครับพี่น้องตามเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับที่เกิดขึ้นในกองทัพรัสเซียที่มีผู้บัญชาการขั้นสูง หรือเจ้าหน้าที่ระดับสูง หรือทางเศรษฐีของรัสเซียถูกปลิดชีพ หรือดับอย่างเป็นปริศนาอยู่บ่อยครั้งเรื่อยมานะครับ เหตุการณ์นี้ก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับพี่น้องแอดมินข่าวนี้ก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ